มังนามาสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริส สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
เดี๋ยวฝั่งนี้เข้าก่อน
งามมากเลย
จะเขียนว่าอย่างไงเจ้าภาพ อะไรอ่ะ
เจ้าภาพผ้าห่ม พระธาตุ ที่วัดท่า
ครบได้ครบทุกท่านหรือยังฮะ ซึ่งเป็นลูกเป็นหลาน
ซึ่งเป็นลูกเป็นหลาน
มาจากจังหวัด
มาจากจังหวัดสะอาด
ทั้งกายวาจาใจ
ทั้งกายวาจาใจ
โดยการถวายปัจจัย
ด้วยการถวายปัจจัย
พระพุทธ
พระพุทธ
พระธาตุ
พระธาตุ
และบุญกุศลต่างๆ
และบุญกุศลต่างๆที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำมา
ได้ทำมา
ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศล
ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศล
ให้กับองค์พระพุทธ
ให้กับองค์พระพุทธ
เทวดาทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
ดวงจิตดวงวิญญาณ ขอให้คำของข้าพเจ้า
ขอให้คำขอของข้าพเจ้า
ทางด้านสุขภาพ
ทางด้านสุขภาพ
ขอให้หายจากอาการเจ็บป่วย
ขอให้หายจากอาการเจ็บป่วย
ซึ่งข้าพเจ้าเป็นโรค
ซึ่งข้าพเจ้าเป็นโรค
ถ้าเป็นโรคก็บอกเลยนะครับ เราแจกเหรียญตรงนี้เลยที่ท่านให้เมื่อกี้นะครับ วางดอกไม้แล้วมารับเหรียญได้เลยนะครับ ใช่ใช่ใช่ ผมเมื่อกี้ผมก็ขอท่านมาช่วย นะ อธิษฐานจิตกับเหรียญที่เราจะแจกให้นะฮะ